สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวไปวัดกับป้าชีสัปดาห์นี้ ป้าชีจะพาทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ และนี่คือส่วนผสมทั้งหมดของก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของป้าค่ะ ประกอบไปด้วยใบเมี่ยงค่ะ เส้นขนมจีนค่ะ green oak red oak แครอท ปลาโอค่ะ พริกขี้หนู กระเทียม โยเกิร์ต ผักชี สะระแหน่ โหระพาค่ะ เราเอาปลามาอบนะคะ หรือว่าใครแบบถนัดจะทอดก็ทอดได้นะคะ แต่ว่าป้าแบบไม่อยากทอดอะค่ะ เพื่อสุขภาพค่ะ เราไม่กินทอดนะคะ เยอะเลย เหลือไม่เป็นไรค่ะ ป้ามีแมว แมวคงจะชอบกิน ระหว่างที่เรารอปลาที่อบอยู่ในหม้อนะคะ เราก็แกะกระเทียมค่ะ ไว้ทำน้ำจิ้ม พริกด้วยนะคะ จะได้แซ่บๆ เห็นใบสะระแหน่แล้วก็นึกถึงตอนเป็นเด็กค่ะ เขาบอกว่าถ้าผู้หญิงคนไหนเป็นประจำเดือนเนี่ย แล้วไปเด็ดสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่มันจะตาย ป้าก็ <laughs> ตอนเด็กเนาะ พอเป็นประจำเดือนป้าก็แบบลองนะอยากรู้ว่า ก็ไปเด็ดที่เขาปลูกไว้อะค่ะ ไม่เห็นมันตาย จริงๆป้าน่าจะน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นะ ป้าชอบแบบทดลองอะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่หรอก ป้ามีสมองซีกแบบจินตนาการที่แบบว่าเด็ดกว่า ต่อไปก็นี่เลยนะคะ โหระพาค่ะ ระหว่างที่รอปลาเราก็ไม่ต้องเสียเวลานะคะ ทำน้ำจิ้มเลย อันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ เป็นน้ำต้มสุกกับน้ำตาลโตนด ป้าใส่เกลือไปแล้วนิดหน่อย บีบมะนาวไปแล้ว สองลูก อันนี้กระเทียมพริกขี้หนูค่ะ ปรับกล้อง อันนี้ก็คือใบโหระพากับใบสะระแหน่ค่ะ ที่เราเด็ดไว้ ป้ามีสูตรแซ่บนัวค่ะ นี่คือโยเกิร์ตค่ะ ใส่โยเกิร์ตลงไปค่ะ ปั่นอีกครั้งค่ะ เรียบร้อยนะคะ น้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เขาบอกว่านำเส้นขนมจีนต้มในน้ำเดือดจับเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เดี๋ยวเราเอาสองถุงนี้เป็นถุงที่เขาแถมมาค่ะ ป้าสั่งซื้อมาจากร้อยเอ็ดค่ะ แล้วก็พี่น้อยแถมมาให้นะคะ เอาของแถมไปทำบุญกันเลย พี่น้อยจะได้ได้บุญด้วย เราต้มทีละสีดีกว่า จะได้สีได้ไม่ปนกัน ป้าต้มไปเจ็ดนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราเอาไปแช่ในน้ำเย็นค่ะ กรองให้น้ำร้อนออกไปก่อน ทิ้งไว้สักพักหนึ่งพอเส้นเย็นเราก็ใส่กระชอนให้มันสะเด็ดน้ำแบบนี้ค่ะ แกะเนื้อปลาไว้เลยค่ะ ดูก้างให้ดีนะคะ เอาก้างออก เนื้อปลาโอเนี่ยหนังเขาจะหนาๆนิดนึง ก็เอาหนังออกค่ะ เหนียวเหนียว อ่าจับที่สองดูเริ่มหน้าตาดีขึ้นมานิดนึง เรามาหั่นแครอทนะคะ ให้เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมยาวๆแบบนี้ ป้าเพิ่มส่วนผสมเป็นแตงกวาเข้ามาด้วยค่ะ แล้วแตงกวาเราก็หั่นเหมือนกันนะคะ เนื้อปลาที่เราแกะไว้นะคะ มันยังชิ้นใหญ่ค่ะ เราใช้มีดหั่นให้มันเป็นชิ้นคล้ายๆกับแครอทแล้วก็แตงกวา การทำแบบนี้ก็จะดีนะคะ ทำให้มันแบบ มันก็จะเป็นชิ้นสวยงามด้วย แล้วก็ถ้ามันยังมีก้างเหลืออยู่อะค่ะ เราก็จะได้เอาก้างออกได้ด้วย ใบเมี่ยงนะคะ เราตัดครึ่ง ตัดครึ่งรอไว้ จากแผ่นใหญ่ๆให้เป็นสองแผ่นแบบนี้ ส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเราพร้อมจะประกอบกันเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ อันประกอบไปด้วย อันนี้ผักสลัดค่ะ ผักชี แตงกวา แครอท ใบเมี่ยง ปลานะคะ แล้วก็เส้นขนมจีน เดี๋ยวเราไปประกอบตัวก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกันค่ะ ขั้นตอนในการห่อนะคะ เราใช้ใบเมี่ยงค่ะ แช่ลงไปในน้ำค่ะ แช่ไปประมาณ หนึ่งนาที สองนาทีค่ะ ประมาณนี้ เส้นมันจะเริ่มนิ่มค่ะ พอเส้นนิ่มเราก็เอาขึ้นจากน้ำนะคะ วางลงบนถาดค่ะ คลี่ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ใช้ใบ กรีนโอ๊กหรือผักสลัดหรือเรดโอ๊กอะไรก็ได้ค่ะ วางลงไป จากนั้นก็เอาเส้นขนมจีนมาวางค่ะ แตงกวา แครอท ผักชีค่ะ แล้วก็เริ่มม้วนนะคะ วิธีการม้วนเนี่ยจริงๆแล้วทำเหมือนกับเวลาทำสลัดม้วนนะคะ แต่สลัดม้วนจะห่อง่ายกว่านี้ เพราะว่าไม่มีเส้นขนมจีนค่ะ อันนี้พอเรามีเส้นขนมจีนก็จะห่อยาก ก็ม้วนม้วน ม้วนเสร็จก่อนที่จะไปถึงสุดท้ายนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เราใส่ปลาทีหลัง พอเราใส่ปลาเนี่ยเนื้อปลามันจะเห็นชัดเลยค่ะ แล้วเราก็จะได้ม้วนแบบนี้ค่ะ หน้าตาม้วนๆแบบนี้นะคะ วิธีทำนะคะ ตัดครึ่งค่ะ แล้วเราก็จะได้หน้าตา เมี่ยงปลาทู ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูก๋วยเตี๋ยวลุยสวน หรือจะเรียกว่าเมี่ยงปลาโอก็ได้นะคะ กว่าจะเสร็จก็เกือบสามทุ่มเลยทีเดียว เดี๋ยวเอาทั้งหมดนี้เข้าตู้เย็นค่ะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเราตื่นแต่เช้ามาหิ้วไปวัดกัน พร้อมออกเดินทางค่ะ มาถึงวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเทน้ำจิ้มใส่ถ้วยก่อนเลย ยังสวยงามหน้าตาดีอยู่เลยอ่ะ เวลาเราเรียงเรานอนๆค่ะ เราไม่ตั้ง จะได้เห็นปลาเนาะ เสียงระฆังพอไหมคะ ดีใจมากเลยอะ ได้ใช้ขนมจีนของพี่น้อย พี่น้อย ขนมจีนพี่น้อยนะ
ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์
อันนี้เรามีตากล้องประจำตัวนะคะวันนี้
เป็นพรหมจรรย์
ค่ะ
คือระบบการปฏิบัติอันประเสริฐ
ทำอะไรอีกวันนี้ อ้าวสวัสดีค่ะ
เป็นพระธรรมวินัย
ทำไอ้นี่
คือคำสั่งและคำสอนอันประเสริฐ
หนูเรียกไม่ถูกเลย เมี่ยงเมี่ยง
เป็นพุทธศาสนา คือศาสนาของผู้รู้
มาเดี๋ยวเราไปสวดมนต์กันค่ะ
ไม่เสื่อมคลาย ใจก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข พัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็น
กี่รถอะหลวงพี่
เมี่ยง หมดแล้วใช่ไหม เรียบร้อยแล้วนะคะ กับภารกิจทำกับข้าวไปวัดกับป้าชี เมนูก๋วยเตี๋ยวลุยสวน เมี่ยงขนมจีน เมี่ยงปลาโอ แล้วแต่จะเรียกค่ะ อย่าลืมอนุโมทนาสาธุกับป้านะคะ แล้วพบกันใหม่อีกนานเลย เพราะป้าต้องไปราชการที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย